เพจไปทางไหนพี่
เอานะ
ซ้ายครับ ซ้าย
เป็น damage กายภาพล้วน
แก้บักอาหารแล้วใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่ะ อ่า อ๋อถ้าเสกไม่มาคุณน้องยืนขาตายใน safety เลยก็ได้นะเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ด้วย ใช่
พี่เจ็ด
ครับกด slow ไว้บ่อย
ทีม หน้าบ้านก่อนนะทีม
ทีมยืนหน้าบ้านก่อนแล้วก็ไปซ้ายซ้าย โอ๊ย
ๆมาแมวมาเสร็จนะครับ
ซ้ายว่าง
เด็กค่ะ
โอ้ หน้าบ้านเขาเลยทีมไปหน้าบ้านเขา
อุ้ยตาย
ชุบแล้ว
ทีมไปหน้าบ้านเขาก่อน
อยู่หน้าบ้าน
ถอยมาก่อนครับคุณน้องคุณน้องถอยมาก่อน
อยู่ประมาณ สองตัว
ยังไม่ยึดเนาะยังไม่มีใครยึดเลย
ทีมเพื่อนพี่เจ้า
น้องโดนเสร็จค่ะ
มาช่วยก่อนช่วยก่อน
หน้าบ้านเราเสีย
ตายปะ
ไม่ไหวกลับไปยืนบ้าน
ปาดช่วยทีได้ไหม
มันตัวอะไรเนี่ย
มัน เป็นแอปสายแอป
แอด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 อยู่หน้าบ้าน
มันอยู่แค่ตัวเดียว โอเคได้แล้วมันไปเลย
เสกมันตายแล้วเสกมันตายแล้วเสกมันตายแล้ว
ไปหาบาทละ
น้อง
มา
มาอยู่หน้าบ้านนะคะ
ไหวอยู่
ครับครับ ไปยืนหน้าบ้านยืนหน้าบ้านก่อน
โอ้โหสนั่น
นะคะเขามา
ตายหนึ่ง
คุณน้องเป็ดได้เป็ดนะ
เฟดค่ะ
น้องเซฟตี้
นี่ครับคุณน้อง
พี่ป่ามาตีหน้าบ้านมันได้ปะ
ไม่ต้องสู้ไม่ต้องกด auto คุณน้องเอา auto ออก
คุณน้องกับคุณเจ้าอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
เดินมาหลุมเล็ก
อยู่สามมันอยู่สองตัวนี้ คือจับครับ
ทำไมอยู่หน้าบ้าน
มันมาถมหน้าบ้านหมดเลยหน้าบ้านมัน
แอด
ไปช่วยหน้าบ้านเลยพี่ป่าผมขอเอ็กพีให้ดิ
นานจัง
วิ่งวิ่งวิ่งไม่ต้องสนแล้ววิ่งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยครับวิ่งเลยปล่อยเลยมันทับหน้าบ้านเรา
วิ่งเถอะ วิ่งได้แล้วตอนเนี้ย
ไอ้ที่ปาก
หกมีสองนะคะ
อยู่หนึ่งนะอยู่หนึ่งวิ่งหนึ่งนะ
สี่ว่างสี่ว่างวิ่ง
มาเจ็ด
หน้าบ้านเขาสองตัวหน้าบ้านสองตัว
ใครไปเลขสามได้ไปหน่อย
เดี๋ยวก่อนกำลังไปกำลังไปกำลังไปสาม
กำลังไปเจ็ดเสียขนาด
อยู่เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่
เขาอีกสอง
ได้สามนะ
โอเคครับ
อยู่หกอยู่หก
เจ็ดเข้ามา
ได้หก
ตัวเดียวเข้ามา
ต้องไปค่ะคุณจะหก
ผมออกหน้าบ้านไม่ได้นะ
เด็กเขาอยู่หกเด็กเขาสี่เด็กเขาอยู่สี่เด็กเขาอยู่สี่
แล้วเขากำลังไปนะคะ โอ้เฟดไม่ใช่
หน้าบ้านเราโล่งแล้วนะ
เอาคืนเอาคืนเอา ตัวนี้ด่วน
อะไรคู่แมวอยู่หกนะคะตอนเนี้ย
เก้าเก้าเก้า คุณน้องกลับอยู่หน้าบ้านดีกว่า
คุณน้องอยู่ไหม
ขอเลขสามขอเลขสามขอเลขสามหน่อย
หกลึกไป
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องน้องอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะตอนนี้
มีแมวมันไม่อยู่คุณน้องเฟดมาหน่อยเดินมาเฟดหน่อยครับ ไม่ทัน
ขอเลขสามนะครับ
จับหมดแล้ว ผมโดนที่บ้านต่อย
มาสามมาสาม
กำลังยึดเจ็ด
อยู่หน้าบ้าน
คุณน้องมาสามมาสาม
กำลังยึดสามอยู่
มาสามครับ
ไม่คุณน้องอยู่หน้าบ้านไปแล้ว
น้ำบ้านเสียน้ำบ้านเสียน้ำบ้านเสีย
น้ำมันเสีย
กลับมาแล้วน้ำบ้านแล้วน้ำบ้านแล้วน้ำบ้านแล้ว
อยู่เก้าอยู่เก้า
ขอเก้าขอเก้ากำลังไปสาม
ได้เก้าแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อย
หนึ่งหน่อย
โอเค
กำลังไปสาม
กำลังมาสามกำลังมาสามกำลังมาหนึ่ง
ช่วยสาม
หน้าบ้านได้คืนหน้าบ้านได้คืนแล้ว
สามโหลดอยู่
หนึ่งเราอยู่
โดนสไนดักว่ะ
หนึ่งเข้ามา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 ขอเข้ามาหนึ่งหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับกำลังไป
หนึ่งมาสอง หนึ่งมาสองตัว
กำลังมากำลังมา
เสียสี่
ทันใช่ไหมคะ
เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้ให้โหลด
โอเคผมได้หน้าบ้านเขาแล้วนะ
โอเคผมกำลังกลับสี่นะ
อยู่สามอยู่
คุณน้องอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
อยู่สามอยู่สาม
กำลังไปหกค่ะ
ผมยืนกับ
คุณน้องอยู่หน้าบ้านก่อน
สไน
มันอยู่
หน้าบ้านเราเสียอีกแล้ว
อีไป
สไนหกค่ะ
ไปเลขเจ็ดหน่อยเราไปเก้า
เอาหน้าบ้านมันเอาหน้าบ้านมันแล้วก็หกให้ได้ คุณน้องเฟดหน่อยเฟดครับเฟด
หน้าบ้านเราเสียอีกแล้วนะ หน้าบ้านเราเสียอีกแล้ว
เลขเจ็ดหน่อยค่ะ
เฟดค่ะเฟดเฟด
เลขหกมันยากนะ
ดึงออกได้ไหมโตโต้ดึงออกได้ไหมโตโต้ดึงออกได้ไหม
เลขหกมันเยอะอะ มาเล่นหลุมเล็กดีกว่า
โอเคได้แล้ว
แล้วทำไมไปเล่นหกอ่ะ
เลขหนึ่งเลขเจ็ด กำลังมาหนึ่งไปเจ็ดให้หน่อยคุณปัด
อยู่เจ็ดอยู่ คืออันเนี้ยเหมือนแบบไม่ได้คุยกันหรอเพราะว่า